สวัสดีพี่น้อง เข้าป่าคือเก่า หาเก็บเห็ดพี่น้อง สิได้เห็ดหยังมันหนาวเนาะ หนาวหนาว แต่ก็เข้าคือเก่านั่นแหละพี่น้อง แต่ละมื้อ <laughs> เลาะป่าเลาะอัน เบิ่งนำยายเมเด้อพี่น้องจ๋า สิมีเห็ดอีหยังให้เก็บบ่ เพราะว่ามันหน้าหนาว พวกเห็ดนาหลอกนาแล เห็ดอัน ไข่หมอกไข่มุก ที่เคยเก็บมาหั่นก็เบิดแล้วพี่น้อง เห็ดมออกมดอดก็เบิด เบิดหน้าเพิ่นแล้วพี่น้อง พุ่นแล้ว รอปีหน้าแล้ว พวกเห็ดซุมนี้เนาะ กันบัดนี้ก็มีพอได้เก็บแต่เห็ดอันหูหนูแหล้วพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดหูหนู เห็ดนางรมก็บ่ค่อยพ้อแล้วช่วงนี้พี่น้องจ๋า เห็ดอันก็สิหาเบิ่งเห็ดเข็มทองเข็มทองแหน่ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะ เข้าไปเบิ่งในป่าซุมมื้อนี้แหละพี่น้องจ๋า ไปตามไปเบิ่งพี่น้อง ยายเมสิพ้อบ่มื้อนี้ หมุนเรื่องลูกพี่น้องแม่นบ่หั่นนะ ข่อยว่ามันแม่นอยู่เด้หั่นนะ ป๊าด หูหนูพุ่นนะพี่น้อง เห็นน้องข่อยว่าพุ่นนะ ป๊าด ต้นเดียว กินเบิดหมู่บ้าน ป๊าด พุ่นนะพี่น้อง แม่นเบิดนะ นั่นเห็นบ่ล่ะ พ้อแล้วเด้อบัดนี้ ต้นแรกแหกมัน โอ้ เดี๋ยว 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 ไปหาถุงก่อน บ่ได้เตรียม ยังลูๆ ใส่รถเหลียวเห็น ปุ๊บ เก็บบัดนี้พี่น้อง ปุ๊บ ป๊าด พุ่นนะ ต้อง อันนี้เอาออกล้างยากยากพี่น้อง อันใบอันนี้ติดนะ เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดหูหนูไม่ใช่แม่ พุ่นน่ะ น้ำแข็งเกาะเพิ่น มือยายแม่ก็เป็นเย็นๆ ช่วงนี้ก็พอได้เก็บแต่เห็ดหูหนูล่ะ ยาย อันคือยายแม่เว้านั่นล่ะ พี่น้องจ๋า แล้วอื่นก็เบิดไปแล้วเด้ อ้อ ปีหน้าพุ่นละ เนี่ย อันนี้มันล้างยากพี่น้อง เขาต้องมาเคลียร์ออกนี่ ไปถืกน้ำติดกับเห็ดแห้งล้างบ่ออกหลายนี่พี่น้อง นี่ ป๊าด งามคักเนาะ เย็นมือ โอ้ย น้ำแข็ง กดนี่ออกก่อน นะ อันแหลมๆ เนี่ย นี่นอนจักมันหยังบุ ดอกหยังบุ เวลาเข้าไปล้างมันติดกับเห็ดนะพี่น้องจ๋า มันล้างยาก หยิบก็หยิบออกยากยากนี่นะ นี่ หยิบออกยากคักอีหลีเด้ บนอันนี้ ติดไปนำ อันนั้นมือก็แข็ง <laughs> เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูยายเม <laughs> เว้าก็เว้าเนาะ คันก็สินี่เนาะ ก็สิหยุดไปก็คิดฮอดป่าคือเก่าพี่น้อง ก็ต้องได้เข้าป่าคือเก่าหั่นแหละ หาเก็บไป มีเห็ดหยังก็เก็บไป เฮ็ดไปซั้นล่ะพี่น้องจ๋า พอบ่เหงาอยู่เฮือนอยู่ซาน นานค่ำนานมืดคือหยังเด้อ ซั่วสิค่ำสิมืดพี่น้อง งานมันก็มานั่งโตนโปนเบิ่งแต่คลิปอยู่หั่น เปิ้นหัวตะออกพี่น้อง ออกบ่ทันได้ใหญ่นี่นะ นี่ ดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใด น้ำแข็งถืก เย็นเนาะ สะเก็ดน้ำแข็ง ไปละพี่น้องเอ้ย พอแล้วมื้อแล้วเว็น พอบ่เหงา บ่คือบ้านเฮาเด้ ไปนั่งไปเล่นไปเที่ยวทางใดก็ไปบ่ได้ เงียบบ่ล่ะ บ่คือบ้านเฮาเด้ อยู่ประเทศนอก สิไปทางใดก็ต้อง นี่ บ่คืออยู่บ้านเฮา ไปยากมายาก มันก็สิเซาไปเลย มันก็คิดฮอดป่าคือข้อยว่านั่นล่ะพี่น้องจ๋า คิดฮอดพี่น้องนำ ข้อยเคยไปแล้วเนาะ ข้อยติดป่าคักแล้วพี่น้อง เว้าก็เว้าเนาะ ข้อยติดป่าคักอีหลีพี่น้อง มีผักหยังเห็ดหยังเก็บได้ข้อยเก็บเบิด ข้อยบ่เลือก คันขอให้กินได้พี่น้องจ๋า ช่วงนี้เห็ดแนวอื่นก็บ่มี ก็มีพอได้เก็บแต่เห็ดหูหนูแหน่ นี่ก็เห็ดนางรมหน้าหนาวแหน่ ไปซั่นล่ะพี่น้อง คันเฮาหมานน่ะเนาะ มือสั่นดิดๆ แล้วนี่ ยายเม เสร็จละ ไป พุ้นน่ะ ปล่อยเพิ่นไว้ มันดอกน้อยอยู่พุ้น นี่ นี่ หลายเติบอยู่เด้พุ้น โอ้ย อยู่ปลายๆ มันก็มีอยู่ ปล่อยมันซะ เอาบ่ได้ดอก หาหม่องใหม่พี่น้อง ไป สิพาลงไปเบิ่งป่านี่พี่น้อง ลงไปนำกันเนาะ โอ้ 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 พวกเห็ด ดอกเห็ดดินก็บ่มีแล้ว เบิดยามมันแล้ว พุ้นละ ปีหน้าพุ้นละพ้อ ไม้เกิดไม้เห็ดน่ะดอกนาแลกเลยเนาะ นี่มันเห็ดอีหยังนี่ อ๋อ เห็ดอันนั้น เห็ดหมอก ปล่อยมันไว้ซะ นี่ดอกอ่อนๆ อยู่พี่น้อง นี่ อ่ะ หาถุงมือใส่ก่อน <laughs> น้ำแข็ง เก็บ ดอกบ่ใหญ่ ดอกน้อยๆ มันก็มีแต่เห็ดอันนี้แหละช่วงนี้พี่น้อง เห็ดแนวอื่นก็บ่มีแล้วล่ะ <laughs> ก็เบิดหน้าเพิ่นแล้วเนาะ เห็ด อันนางดอก นางรมก็บ่ค่อยเห็น หน้าดอกหน้าแล เห็ดมนต์อบ อิหยังก็บ่มีแล้ว มันเบิดหน้าเพิ่นแล้ว ช่วงนี้มันก็ได้ พอได้เก็บได้เล็มแต่เห็ดอันนี่แหละ เห็ดหูหนูนี่แหละ หาเบิ่งไปพี่น้อง พอได้มาย่างป่า พอหายคิดฮอดป่า เพราะว่าคันบ่ได้มามันก็อยู่บ่ได้ดอก เพราะว่ามันติดป่าบ่แฮงแล้วพี่น้อง ได้เก็บก็เก็บ บ่ได้เก็บก็บ่เป็นหยัง ต่างย่องนางเลาะไปซั่นแหละเนาะ โอ้ย ดอกแม่ ดอกบ่ใหญ่ ปล่อยเพิ่น บ่จักคำสิเก็บพี่น้อง มันดอกอันน้อยอยู่เนาะ บ่จักคำสิเก็บ มันน้อยอยู่ ป่าหน้าหนาว หนาวคักแล้วเด้พี่น้อง ช่วงนี้ เริ่มเข้าหนาว หนาวเข้ามาแล้ว ผักก็พอได้เก็บเป็นบางผักพี่น้องจ้า พอได้เก็บเป็นบางผัก บางผักกับยังพุ้นละ รอหน้าฮ้อนพุ้นละ มันเห็ดอีหยังพี่น้องอยู่โตหั่น อยู่ต้นไม้หั่น โต เห็ดนางรมตัวนี้แหม โอ้ เห็ดนางรมพี่น้อง เห็ดนางรมนะ งามเลยเนาะ เห็ดนางรมหน้าหนาว อ่อนอยู่ นี่ อ่อนอยู่นี่ อ่อนๆอยู่น้อยๆนึง ออกบ่หลายพี่น้องจ๋า ออกบ่หลาย นางรม ออกไม่เยอะ ออกบ่หลายเห็ดนางรมเลยพี่น้อง บรรยากาศน้ำไหลลงห้วยแล้วพี่น้อง ก็ลงมาเบิ่งผักอันนี้นะนี่ มันใหญ่ส่ำใดแล้วซั่นดอก เก็บเอาไปกินกับป่นกับแจ่ว ผักอันกาดน้ำนะพี่น้องนี่นะ เนี่ย นี่ วอเตอร์เครสนะพี่น้องจ๋า นี่ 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 ไปกินกับป่นกับแจ่วกับบอกกับลาบพี่น้องนะ มันน้ำแห้งเนาะ ผักนี่เพิ่นสิมักเกิดอยู่นำห้วยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่เนาะ ก็สิเอาจักหน่อยก่อน ไปก็เป็นแช่น้ำไว้พี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้ ล้างดีๆ กิน ผักป่า มันบ่แม่นยามผักดอกพี่น้อง มันหนาวแล้ว มันพุ้นละหน้าแล้ง หน้าพุ้นละหน้าร้อนพุ้นละผักคือขึ้นเนาะ อันนี้ มันก็มีเป็นบางผักที่ให้เฮาเก็บหน้าหนาวน่ะพี่น้องจ๋า มันบ่มีซุผักเด้ ก็มีตามฤดูของเพิ่นนั่นแหละ ผักอันนั้นผักอันนี้ คันหิมะลงคักๆ แล้วเพิ่นก็สิบ่มีแล้วบัดนี้พี่น้องจ๋านี่ ผักที่ยายเมย์ไปเก็บก็เลย มันก็สิตายเบิดนี่ สิเอาไปปลูกไว้บ้าน ใส่ฮางไว้ก่อน ฮากมันดีขึ้นมานี่ อันนี้คือวอเตอร์เครสบ่นี่ แต่มันเกิดนำน้ำแล้วพี่น้องนี่ ตะกี้ไปเก็บอยู่ข้างบ้านอันแม่ย่าน่ะ โอ้ย หลายคัก นาเพิ่นน่ะ เอาไปเอาเทื่อละกระสอบปุ๋ยเนาะ เอามาคั้นส้ม เพิ่นจะออกหินๆ เนาะ นี่ กินกับลาบพี่น้อง นี่ มันฮากเพิ่นพุ้นนะ มีประโยชน์เด้อผักอันนี้พี่น้องจ๋าเก็บเอากัน มันหัวแต่สิขึ้นหลายโพดพุ่นพอแล้วพี่น้องกินพอได้นี่ นี่ วอเตอร์เคสนี่ เพิ่นหัวแต่สิขึ้นนี่เนาะคุณ แม่นเบิดละเป็นเดินเดินนี่พี่น้องจ๋า มันบ่ค่อยมีผักแล้วล่ะพี่น้อง คันบ่ลงมาก็คิดฮอดป่าคือเก่า คิดฮอดพี่น้องคือเก่า บ่ลงมาก็อยากมา อันนี้เป็นผักอันนั้นนี่นี่ อันอิหยังก็ คล้ายๆ อันนั้นน่ะ อิหยังก็ข้อยก็คิดบ่ออกจ้อยดอกว่าสิเว้าอยู่ลืมข้อยเลยเป็นคนขี้ลืมดอกพี่น้องซุมื้อนี้นะ คิดบ่ออกแล้วล่ะ ตามอายุเนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นน่ะขึ้นหลายๆกินได้เด้อพี่น้องแต่มันบ่ทันได้ใหญ่ ให้ฮอดอันยามเพิ่นก่อน ข้อยสิพามาหาเลาะใหม่ดอกอันนี้ข้อยมาเก็บพอได้ไปกินแค่กำนึงเลย ผักหน้าหนาวเป็นสิล่ะพี่น้องปะ มาที่นี่เว้าหลาย สิเบื่อพุ่นน่ะพุ่นน่ะแม่นบ่ดิน่ะพุ่นน่ะเป็นกออยู่นี่ นี่ นี่ วอเตอร์เคสมันบ่ได้ใหญ่ พุ่นน่ะขึ้นไปเทิงพุ่นละ เก็บผักติ้วก่อน ติ้วหน้าหนาว ราคา กินกับมันกับอันนี้พี่น้องมันเป็น มีประโยชน์เด้ผักติ้ว สุมไอ้ห้วย ใส่แกงเห็ดก็แซ่บ ต้นหนึ่ง บ่ค่อยมีแล้วล่ะพี่น้องมันบ่แม่นยามเพิ่น นี่ เก็บเอา บ่ค่อยมี ใบน้อยๆหนึ่ง <laughs> ผักติ้วหน้าหนาวเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องกันบ่เอาจังซี่สิเอาจังใดล่ะ บ่มีเด้ <laughs> เป็นงามๆคือจังหน้าร้อนหน้า นั่นบ่ได้เด้พี่น้องผักหน้าหนาวเนาะ พอละ กอนี้คืองามแท้นี่ ใบมัน